ขวดน้ำใครเนี่ย
ไม่ใช่คนน้ำหนู
ผมว่า อ๋อ เอาออกเกลือ
มันก็กินเหลือทุกขวดมันน้ำบ่มันบ่มันว่าน้ำสิเปลืองไอ้นี่เด้ น้ำเปลืองญ้อนจิ้มกินถิ่มกันแบบ
น้ำจิ้มเผ็ดไหมอะจิ้มแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้องกินมากินลาบ ทอดวิญญาณไก่
ไก่
ลาบปลา
อีกโค้งมา
ลาบปลาดุกซี่โครงไก่ ทอดวิญญาณไก่ ซี่โครงไก่กับลาบปลาดุก
อันนี้ส่วนอะไร
ตัวมัน พ่อก็พูดอยู่เมื่อกี้ซี่โครง
ลาบปลาดุกลาบปลาดุก อืมผักกาดหิน
เฮ้ย อืม มันจุ่มอะไร หนูกินข้าวเจ้า
กับในหม้อ จานก็อยู่นี่ ช้อนในนี้ก็ได้ตอง ช้อนเล็กก็ได้เหมือนกัน
อืม
คลิปนี้แค่นี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้ะ